เบนซ์เปิดตัวนวัตกรรมใหม่ ส่งของด้วยรถบังคับและโดรน บริษัทเบนซ์ได้เปิดตัวรถตู้ไฟฟ้า พร้อมกับโดรนสำหรับส่งมอบแพ็กเกจ Vision Van เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถวิ่งได้เร็วถึง 270 กิโลเมตร ชั้นบนจะทำหน้าที่เป็นพื้นที่สำหรับออกตัว และจอดเจ้า Matternet M2 ซึ่งเป็นโดรนที่สามารถแบกของได้หนัก 2 กิโลกรัม แพ็กเกจทั้งหมดจะถูกสแกนแล้วก็จัดเรียงโดยหุ่นยนต์ ก่อนที่จะโหลดไปยังรถตู้ หุ่นยนต์บนรถตู้ก็จะจัดเก็บของเข้าที่ แล้วก็เตรียมแพ็กเกจสำหรับโดรนในตู้วางสินค้า รถตู้จะมาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ที่สามารถคำนวณเส้นทางการจัดส่งที่ดีที่สุดในการส่งของสำหรับคนขับที่จะคอยบังคับรถโดยใช้จอยสติ๊ก ทางบริษัทยังคงหาโอกาสทางธุรกิจสำหรับนวัตกรรมใหม่นี้ ด้วยการสร้างหน่วยองค์กรขึ้นใหม่ที่เรียกว่า Future Transportation Systems ที่ได้รับการดูแลจากทีมวิจัยใน STUTGART เบอร์ลิน แล้วก็ซิลิคอนแวลลีย์จริงๆ นะ อีกหน่อยคนจะไปทำอะไร เขาเริ่มจะใช้หุ่นยนต์ทำทุกอย่างแทนแล้วว่า คุณล่ะคะคิดว่ายังไง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ